สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็กลับมาทำความรู้จักนะครับกับ web server อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้มีการพูดคุยในเรื่องของ web server นะครับว่ามันอยู่ส่วนไหนในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะ set up มันขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ ทำการเขียนหรือว่าพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันขึ้นมาให้บริการด้านใดด้านหนึ่ง ก่อนที่จะทำการเชื่อมต่อเข้าไปยังเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อที่จะให้บริการนะครับ เพื่อที่จะบอกว่า ผลิตภัณฑ์สินค้าหรือว่าแพลตฟอร์มของเรานั้นให้บริการด้านไหน เราก็สามารถที่จะมีหน้าเว็บเพจ สามารถที่จะเข้าไปติดต่อยังฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับก็จะมีตัวช่วยนะครับ หรือเราจะเรียกว่าซอฟต์แวร์ที่ทำงานบน web server อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์บน web server ที่ได้รับความนิยมสี่อันดับแรกของโลกนะครับ ที่มีผู้ใช้งานทั่วโลก หรือว่าทั่วทุกมุมโลกที่ใช้ web server ก็จะใช้ซอฟต์แวร์ประเภทนี้ติดตั้ง ลงไปบนตัว web server เพื่อที่จะให้มัน ทำงานและให้บริการได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วเราก็ไป โฟกัสหรือว่าไปดูตรงการพัฒนา ตัว เว็บแอปพลิเคชันของเราว่าจะให้บริการด้านไหน อีกด้านหนึ่งเราก็ไปเอาซอฟต์แวร์พวกนี้มาติดตั้งบนตัว web server เพื่อที่จะให้มันทำหน้าที่ให้บริการบนเครือข่ายได้นะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์สี่อันดับแรกนะครับ ตัวแรกก็คือ Apache นะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลด Apache มา แล้วก็ทำการติดตั้ง ลงไปที่เครื่อง web server ซึ่งก็สามารถที่จะดู รายละเอียดของ Apache ได้ภายใน ช่องของเรานะครับ Apache นั้นจัดว่าเป็น Open Source หรือว่าเราดาวน์โหลดมาใช้งานได้ฟรีนะครับ แล้วเราก็ติดตั้งลงไปที่ web server ของเรา นะครับ แล้วก็ปรับแต่งค่าเพื่อที่ให้มันทำงานได้นะครับ ให้บริการทางด้านเว็บแอปพลิเคชัน หรือว่าทางด้านฐานข้อมูลได้ เราสามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอันดับ สอง ก็คือตัว Microsoft นะครับ ที่เรียกว่า Internet Information Server หรือว่าตัวย่อก็คือ ไอ ไอ เอส นะครับ เป็น license นะครับของตัว Microsoft ซึ่งเราก็จะต้องติดตั้งเริ่มต้น Setup ระบบจาก ระบบปฏิบัติการ Windows Server นะครับ แล้วก็เปิดใช้งาน service ของ Internet Information Server นะครับ เพื่อที่จะให้บริการการออนไลน์ ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ license ของตัว Microsoft นะครับ อันดับที่ สาม ที่ได้รับความนิยมนะครับก็คือ จากค่ายของ Sun Java System Web Server หรือว่า Sun Microsystem ซึ่งก็มีการรวมเทคโนโลยี มีการ Take over รวมบริษัทนะครับ เปลี่ยนชื่อมาหลายครั้งนะครับ จนปัจจุบันก็จะเป็น Sun Java Web Server นะครับของ Sun Microsystem รวมกับตัว Java นะครับ ได้รับความนิยมเป็นอันดับ สาม และ Software web server อันดับ สี่ ที่ได้รับความนิยมก็คือ SUSE Web Server นะครับจาก SUSE Technology นะครับ ซึ่งอันดับ หนึ่งถึงสี่ ในปัจจุบันก็จะมีซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Apache นะครับ ไอ ไอ เอส Sun Java System แล้วก็ SUSE นะครับ ซึ่งสถิติการใช้งาน web server นำมาจาก Netcraft Web Survey นะครับ